โอเค โอเค เห็นว่าผู้ชายนะ ไม่ใช่แล้วผู้ชายนะ
มา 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 มา
มารับหน่อยเร็ว มารับหน่อยเร็ว พี่ยาวเอ้ย พี่ยาว พี่ยาวอุทัยเนี่ยไปไหนแล้ว พี่ยาว
เอาเด้อ
พี่ยาวอุทัย พี่ยาวอุทัย โอ้ ไม่ได้ยินเนอะ พี่ยาวอุทัย พี่ยาวอุทัยมาเอานี่หน่อยเร็ว พี่ยาวอุทัย คนอุทัยต้องเรียกชื่อเลย
โอ้
เอาลง ลงไปก่อนครับลงไปก่อนเพราะว่าไอ้ ครับนะครับ เอาของลงก่อนครับของลงน้ำมัน
ขอแรงผู้ชายหน่อยค่ะ
น้อง ทำดีมากเลยน้องโอ้สุดยอดเลย สุดยอดนี่แต่เด็กๆนั่นเลยเนี่ยโอ้จากไหนนี่น้องจากไหนนี่ตะใกล้บ่ลูก ตะใกล้บ่ ตีนนู้นตีนพ้นนะเกี้ยวตีน ตีนนู่นนี่ครับ ตีนนู่นนี่ตีนนู่นนี่หัวอยู่นี่หัวอยู่พี่
ตามคนเดี๋ยวนี้นะ
เอาเลยลูก
เริ่มต้นหก
เบาเบา ตกไป ต่ำขนาด คนแห้ง
คือหลายเทื่อแท้
คนร้อนคนแห้ง คนไม่ยอมคนเอาว่ะ มือ
อย่าไปคนอีก
โอเคครับ
ไป
ระวังมือระวังมือ
ข้างไหนคือล้างหน้าเลย ข้างไหนคือติด
นี่
ก็มันว่ามันมีของเพิ่มอยู่ เธอ ได้หรอของ
มันไม่ได้ไหนนี่
เครื่องเสียงตัวไหน มันไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกเจ้าเขาบอกแล้วมาเปิดดู ของบักเกิงบอกเอาของบักเกิง ฮะ
กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขามาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากาธรรมะธรรมาเนววิปากานาวิปากาธรรมะธรรมาโอปาตินุปาทานิยธรรมาอนุปาตินุปาทานิยธรรมาอนุปาตินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสาวิตกะสวิจาราธรรมาอวิตกะวิจารามันตาธรรมาอวิตกะวิจาราธรรมาปีติสาคตาธรรมาสุขาสาคตาธรรมาเวขาสาคตาธรรมาอาจเนนะปะหะตปะธรรมาภาวนาปะหะตปะธรรมาเนวทัสเนนะ
เมียก็ยังมาบุก เมียทุกคนเมียจนนับหลุม
โอ้
มันสิบ่เพิ่งน้ำบ่ซะ
เอาเกิดก่อนยังบ่ทอมัน
บ่
เก่งกว่า เก่งกว่าขุนแผนอีก ขุนแผนยังได้นางวันทองกับนางสีดานั่น
แสดงว่ามันเก่งกว่าขุนแผนอีก
เออ เก่งกว่าขุนแผน
เก่งกว่าข้อยอีกครูบา
เออ เก่งกว่าเจ้าอีก ลงได้สอง
ข้อยก็ว่าข้อยได้เมียหลายเลย
บ่สู้ ตำบลหนองเขือนี่เจ้า เกือบทุกหมู่บ้าน
บ่สู้มัน
บ่สู้มันอีก โอ้ ตายห่า
ก็ตำบลน้ำมะเขือนี่
แม่นบ่ตาปัก ข้อยก็ว่าข้อยได้เมียหลายแล้วยังบ่สู้มันอีก
แต่ว่าอย่าไปเลียนแบบใด
ฮะ ข้อยว่าแล้วข้อยได้เจ็ดแล้วนี่
บ่ อย่าให้มันบอดขา มันถืกทาง
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ อยากฮ้อน
ฮ้อนมาหลายมื้อแล้วนี่
แห้ง ฝนสิตกเด้อ
บ่ตก
มันมีฝน
ฝนตกกับน้ำท่วมอันใดดีอยู่แถวหาดใหญ่
ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็คงไม่มีการทอดผ้านะครับ ก็มีแต่เล่าประวัติความเป็นมาในการเสียชีวิตเท่านั้น
โอ้ เพิ่นเอาเลยนะ เพิ่นเอาเลย
นะครับ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ หลังจากพระคุณเจ้าวางแล้ว ก็เรียนเชิญแขกที่มาร่วมงาน
ครับ
ดอกไม้จันทน์ในมือท่านสำคัญนัก เจ้าภาพจะแจกไว้ให้ท่านถือ ถึงลำดับพิธีการวางดอกไม้ เจ้าภาพถือเป็นเกียรติยิ่งกว่าสิ่งใด ตอนท่านวางดอกไม้จันทน์นั้นจงสงบ วางด้วยความเคารพและเชื่อมั่น เพื่อเป็นเกียรติผู้วายชนม์คนสำคัญ ดอกไม้จันทน์แทนใจท่านไปวาง สิ่งใดๆ ผู้วายชนม์ล่วงเกินท่าน ทั้งหนี้เก่าและหนี้ใหม่ใน ช่วยเพื่อขวัญกำลังใจให้กำลังใจน้องๆ เขา เชิญเลยลูก ไปตรงนั้นเลย ไปถ่ายรูปเอาตรงนั้น แล้วออกมาแล้วค่อย
รับซองก่อน
แล้วก็ให้
เดี๋ยว ถ่ายรูป ทีมงานเพิ่นนั่นก่อน
หีบด้วยนะ ครับก็
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปให้
นะครับ สำหรับกระผมนะครับ วันนี้ก็คงหมดหน้าที่เพียงแค่นี้นะครับ